สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเราเป็นกลุ่มไลน์แบบ วี ไอ พี ครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคาร INSIDE ช่วงแรกไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับนอริชซิตี้อันดับ สิบ จะเปิดบ้านเจอกับเฮาซิตี้อันดับ สิบเอ็ด นอริชสี่สิบสอง แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้บริสตอลซิตี้มา ศูนย์หนึ่ง นะครับสามแนวรุกนำโดยติมูปุกกี้มาเซริโนนูเนสแล้วก็รวมไปถึงโจชัวซาเจนนะครับเจอกับเฮาสี่สิบเอ็ด แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอสโต๊กมา ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหลักๆออสการ์เอสตูปิยานมีชองมิเชลเซรีนะครับกองหน้าเป็นอารอนคอนเนลลี่เกมแรกเฮาเปิดบ้านชนะมา สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมนอริชเป็นต่อแน่ครับแม้ว่านอริชจะแพ้มาสองเกมติดส่วนเฮาไม่แพ้ในสามเกมหลังแต่ว่าสถิติคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับเกมนี้กลับมาเล่นในแคโรโรดผมว่านอริชมีฮึดครับจะเปิดบ้านเบียดชนะเก็บสามแต้มคู่นี้เชียร์นอริชซิตี้นะครับ มาตอนที่ INSIDE ช่วงที่สองไปที่เวลาตีสามตรงครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับเบอร์ลี่ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดอันดับหกเบอร์ลี่หกสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเปรสตัน สามศูนย์ นะครับตัวหลักโยฮันกุนมุนซันนาธานเตล่าที่ซัดแฮตทริกจอร์จบาวฮิลนะครับข้างหน้าเป็นแอชลีย์บานเจอกับวัตฟอร์ดสี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแบล็กเบิร์นมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแนวรุกนำโดยอิสไมลาซามีมาเทียสมาตินนะครับข้างหน้าเป็นจูอัลเปโดรครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของวัตฟอร์ดคู่นี้ก่อนเกมเบอร์ลี่เป็นต่อนะครับแน่นอนเบอร์ลี่กำลังท็อปฟอร์มครับชนะมาสิบนัดติดต่อกันในลีกเอาง่ายๆนำโด่งเป็นจ่าฝูงในเดอะแชมเปี้ยนชิพดูแล้วน่าจะกลับไปพรีเมียร์ลีกภายในฤดูกาลเดียวนะครับผมว่าวัตฟอร์ดฟอร์มชั่วโมงนี้แย่ด้วยครับไม่ชนะใครมาสี่เกมเกมนี้ต้องบุกมาเยือนเทิร์ฟมัวยังไงเบอร์ลี่ไม่พลาดครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มเชียร์เบอร์ลี่นะครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่สามครับไปที่เวลาตีสามตรงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม H แต่ว่าผลงานเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้โมนาโกมา หนึ่งสาม นะครับปัญหาเนี่ยมาโกเวรัตติเรนาโตซานเชสคิเลียนเอ็มบัปเป้เจ็บแล้วก็เมสซี่ตามข่าวก็อาจจะลงไม่ได้นะครับดังนั้นตัวหลักๆก็จะมีวิตินยาคาร์ลอสโซลาครับแนวรุกต้องใช้เนลมานะครับแล้วก็มีอูโกเอกิติเก้นะครับกองหน้าดาวรุ่งเป็นตัวที่ต้องลงไปก่อนนะครับในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่ม C ด้วยผลงานชนะ หก นัดรวดสุดยอดนะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกเปิดบ้านถล่มโบคุ้ม สามต่อศูนย์ จริงๆตัวเจ็บก็เยอะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าข่าวดีคือโจชัวกิมมิชที่ติดทดแบนในลีกก็จะเล่นในคืนนี้ได้กับเลออนโกเรสกาแนวรุกนำโดยตัวเก๋าอย่างโทมัสบุลเลอร์จามามูเซล่าเลรอยซาเน่หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเจอกันหนล่าสุดคือ สอ องพันสิบเอ็ด ในรอบ แปด ทีมครับ ปรากฏว่าบาเยิร์นบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเปแอสเชก็บุกชนะ สามสอง นะครับ ดังนั้นได้ away goal เคลียร์บาเยิร์นตกรอบครับ คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับ เอาง่ายๆ เล่นบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จริงนะครับ แต่ว่าการขาดเอ็มบัปเป้ การขาดเมสซี่ต่อให้ลงมาก็ไม่สมบูรณ์นะครับ เจอกับบาเยิร์นที่พูดตรงๆว่าแกร่งทั่วแผ่นชั่วโมงนี้ครับ เอาง่ายๆเริ่มกลับมาคืนฟอร์มนะครับ แล้วก็บอลถ้วยรายการนี้มักจะทำได้ดี ผมว่าเกมแบบนี้ถ้าแฮนดิแคปเสมอวัดใจบาเยิร์นดีกว่าครับ ยังไงไม่แพ้แน่ลุ้นถึงบุกชนะเชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับและเหมือนเดิมครับ สนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไลน์ at ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เราเป็นกลุ่ม ไลน์ แบบ วี ไอ พี มั่นคงเชื่อใจได้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ